เอาละครับผมวันนี้ก็อยู่กับ DomTOOD Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Sinestrea skin ใหม่นะ ผมเล่นไม่ค่อยเป็นด้วยนะตัวเนี้ย แต่ผมจะพยายามเล่นแล้วกัน เพื่อท่านผู้ชมน้องๆหนูๆทุกคนเลยนะเนี่ย ตอนแรกก็ฟาร์มไปก่อนนะ ตีถ้าแตกแล้วเอาไปโดนอีกตัวนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยนะ เขาฝั่งเขาเป็นเอรันดอร์กับตีมี่ช่วยกันฟาร์มนะ เอ้ยเขาเอาไปแล้วนะ ต่อต่อไปนะครับ ulti นะ โอ้ยจะตาย สวย ยังทันอยู่ ถอยเลยนะครับ ผมไม่ไหวแล้ว มังกรนะ อ๋อมีหน้าดึงเลยเนี่ย เขาอยู่บนค่อนข้างเยอะนะครับ แดะเอฟฟ้าเขาเลยแล้วกัน เฮ้ย ป่าเขามานะ ถอยดีกว่า เกือบตาย ฟาร์มไม่เรื่อยนะครับ
I'm awake. La, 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 la,
เอาเป็นโซลิเวอร์นะครับตอนนี้ โอ้เขาบนสามนะ เผลอๆเราเลี้ยวขึ้นมาด้วย เอ้ยเราเลี้ยวอยู่ล่าง เอลสูน่าจะได้นะ เป้ง สวย ได้อย่างงี้ดิวะน้อง เฮ้ยฟอร์เรนตายนะ
Is there like
เฮ้ยเฮ้ยนาคอสเอ้ยนาคอสเกินไป
show?
เฮ้ยนาคอสเกิน ผมปิดงานให้ปิดงานให้ โอ้โห เขาไม่ยอมนะ ฟาร์มไปเรื่อยนะครับ รอของนะ
I'm awake.
เฮ้ยกลาง เฮ้ยเอลสุเอลสุเขาวับสวยเฮ้ยเอลสุผมก็เกินไปเปล่า
Keep your chin up. We're on.
หายแล้ว ไปทางไหนดีเนี่ย อุ้ยเยอะ นอนก่อนแล้วกัน โอ้ยไปแล้วไม่อยู่แล้ว ติ
Arcane Melody.
โอ้ยเลือดเต็ม มาดิ เอาปะล่ะ มาดิ ได้เนี่ย สวย เก็บหนึ่ง stack แล้วนะครับ ถ้าเจ็ดเราจะแบบเกิดใหม่ได้นะ เอาเลือดนะครับ เลือดก่อน มังกรได้นะ โอ้โห โคตรไว เอาโคตรไว
I'll light up the cosmos.
ตัวก็โหดเกิน อุ้ย ตอนนี้บวกได้นะครับ มาดิ มาดิ โอ้เขา โอ้โห เอลสูยิง โอ้โห ผลักมาไม่ได้เลย ฟาร์มไปก่อนนะ
Gotcha.
เมดเขาอยู่บนนะ
Arcane Wave.
ขอยืนดักหน่อยแล้วกัน เผื่อมา ไม่มีใครมานะครับ เคลียร์เลยแล้วกัน มาดิ เอาเปล่า
My solo.
ดูดเลือดกลับ แทง สวยมาดิ ไหวเหรอน้อง ฟาร์มชิวๆกันนะครับ
Quick planner.
โห แบบดูดเลือดไวมาก เอ้ย ดูดเลือดแรงมากนะตัวนั้น
With this strength, I'll light up the cosmos.
ไอ้ฟอร์เรนได้นะ มาดิ มาดิ โอ้ผมตีแรงอยู่นะ ใช้ได้อยู่ โอ้ย ยากนะ โอ้ย ไม่เอาก็ได้วะ ถ้าจะยากขนาดนี้
Melodic Flux. Arcane Wave.
ล่างครับ ไปดันล่างดีกว่านะ แต่ถ้ามีกลางก็ต้องมาช่วยครับ เฮ้ยเอาสูตรได้ปะเนี่ย โห นิดเดียว เอ้ย เอ็นดอร์มังกรอยู่นะ ผมไม่สนใจมังกรนะ ขอคนก่อน เว้ย จูว่ะ โอ้โห ติด มาติดอะไรครับเนี่ย ไอ้ตรงมังกรเนี่ยผมหลายรอบละ โอ้ย สุดเจ็บนะ โอ้โห อุ้ย ได้ปะเนี่ย สวย โอ้โห มาตอน มาได้ไง ฟอเรนฟ้าผมไปวะ อย่างนี้ อย่างนี้ต้องเอาคืน อุ้ย ป่าเขาก็จุกจังเลย โอ้เยอะนะ ไม่น่าได้อะ
It's always a party with WaVe.
จะดันล่างเลยนะครับ เขาน่าจะอยู่คนเดียวนะ เอนดอร์ มาดิ ตี ตี ดูเลือดคืน แทง ดูเลือดคืน สวย มาดี ดันเวฟก่อนนะครับ ได้โอมิอาร์มละ เคลียร์แท็บนะ เฮ้ย เอลสูเขาอยู่นะ อุ้ย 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 สามที่หาย แรงไปเปล่า ดันยาวเลยครับ กลางคลิปเข้านะ คลิปบนเข้านะครับ ตีบนได้นะ ต่อนะครับ พยายามต่อนะ ตีไปครับ มาดิ ตีมี่ ตีมี่ มาดิ เจ็บ หูย เอฟเฟกต์โคตรสวยอะ ท่าสองอะ มาดิ มาดิ เป่งเป่ง เจ็บ จุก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  เจ็บ โอ้โห เอาไงต่อดีเนี่ย กลางได้นะ แตกแน่ สวย อุ้ย เอนดอร์ สวย จบได้เนี่ย
Blast! An enemy has been defeated. Arcane
เอาบนก็ได้นะครับ
Onslaught.
อะไรอะเขาบอกใจเย็น
An ally has been
โอเคครับใจเย็นอยู่แล้วผมใจเย็นอยู่แล้ว
Strawberry cake after the show?
ให้เราได้เติบโตอ่ะผมปล่อยให้แล้วกันผมยังไม่จบแล้วกัน ปล่อยให้เขาเติบโตหน่อยนะ เจ้ามังกรนะครับ
Keep your chin up.
ให้เขาได้เล่นหน่อยละกัน โอ้ดูดิท่าสองสวยมาก
I'll light up the cosmos.
ฟาร์มไหมนะครับ ให้เขาเติบโตก่อน แยกด้านล่างนะครับ ตัว Sinestrea แบบแยกด้านโหดนะ
Na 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 na
มาดิ เอาปะล่ะ อุ้ยติดอีกแล้ว ผมไม่ค่อยไม่ค่อยเซียนนะ พุ่งติดก็ขอโทษด้วยนะครับ รอเคลียร์คลิปนะ นอนต่อครับ วิฟอเรนมาได้นะ เอาโห ถ้าสองแล้วมันหายล่องหนเลยเหรอ ผมไม่รู้เนี่ย งานล่างไหมครับ มาดิ เจ็บนะ ผมเนี่ยเจ็บนะ ดูด มาดิ สวย โอ้โห ไม่ไหววะ ชิบหายแล้วครับช็อตนี้ เขาดันบ้านผมมาละ การสุดชีวิตครับ มาดิ อย่าตีบ้านผม อย่าตีบ้านผมเฮ้ย สวย ตายหมด เอลสุ นี่ก็เกิด โอ้โห อะไรเนี่ย หายยังไว ผมสักจะปล่อยเขาโตมานานละ ต้องดันส่วนจบเลยนะครับ เดี๋ยวจะแพ้เอานะ มาดิ ดูกลับ ตี ตี ดูเลือด ตี สวย เกือบตาย
Strawberry cake?
คลิปบนมานะ จบได้นะ ขอใช้พาสซีฟโชว์หน่อยแล้วกัน นี่ โอ้โห ยังสวย เอ็ม วี พี ต้องมาละมั้ง อย่างเงี้ย นี่ครับ โอ้โห สวยจริง ดูดิ อืม สุดยอดอะ สเต็กเลยอะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ